สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาชมดีคอนโดปิงนะคะดีคอนโดปิงจะเป็นคอนโดโดยบริษัทใหญ่นะคะแสนสิรินั่นเอง แล้วก็จะอยู่ที่ใกล้ๆ Central Festival Chiang Mai นะคะ ก็สามารถเดินทางไปทุกที่ได้สะดวกสบายนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่พื้นที่ส่วนกลางนะคะ สวนที่นั่งพักผ่อนแล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆก็จะมีฟิตเนสนะคะ แล้วก็รปภ 24 ชั่วโมง ตอนนี้เราก็มาดู Residence Lounge นะคะ ลูกบ้านก็สามารถที่จะมาพักผ่อนนั่งเล่น หรือว่ามาเจอเพื่อนๆที่นี่ได้นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เราสามารถทำงานได้ด้วย ตรงนี้ก็จะมี Wi-Fi นะคะสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะคอนโดก็จะมี running trail นะคะ 510 กับ 415 เมตรนะคะ 2 track เลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูห้องกันนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้น 3 นะคะ จะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้เราก็จะเป็นห้องครัวกับห้องรับแขกค่ะ ห้องครัวก็จะมีเตาไฟฟ้าด้วย นี่ห้องนอนใหญ่จะมีวิวต้นไม้ วิวสระว่ายน้ำ วิว Doi Suthep ค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมือนกับอยู่ในรีสอร์ทตอนนี้เราก็มาดูห้องแต่งตัวนะคะ ในห้องนอนใหญ่ก็จะมี built-in นะคะ สามารถแขวนเสื้อใส่เสื้อผ้าได้เยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่มีเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ กลับไปในห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มาดูห้องครัวอีกครั้ง จากห้องรับแขกเราก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำต้นไม้นะคะสวนของคอนโด แล้วก็จะมีวิวดอยสุเทพด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน แล้วก็จะมี built-in ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเห็นวิวเหมือนกันนะคะ สวยงามมาก ทุกห้องในคอนโดนี้ก็จะเห็นวิวเหมือนกันนะคะสระว่ายน้ำกับดอยสุเทพกับสวนของคอนโดค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมดีคอนโดปิงที่ Chiang Mai นะคะ ถ้าสนใจซื้อคอนโดที่ดีคอนโดปิงหรือสนใจห้องที่เรา present ไปวันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ บริษัท Indigo Chiang Mai Real Estate ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราก็เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ